สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มวลกับเพื่อนจะพาพี่น้องมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ พี่น้อง อันนี้มันมวลก็ยังไม่เคยลองนะคะ พี่น้องซองแบบนี้สีนี้ เคยลองน้องเขาเป็นสีแดงนะคะ พี่น้องเขาอยากลองกินนะคะ พี่น้องเขายังไม่เคยกินครั้งแรกเลยนะคะ พี่น้องอันนี้มนก็ลองครั้งแรกเหมือนกันนะคะ พี่น้องซองแบบนี้ยังไม่เคยกิน จะว่าจะเผ็ดขนาดไหนนะคะ พี่น้องแล้วก็มีผักก็มีกะหล่ำปีผักผักกาดขาวนะคะ พี่น้องแล้วก็ผักสลัดนะคะ พี่น้องก่อนจะกินก็มวนผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะพี่น้องมาทานด้วยกันนะคะ นี่เอาเลยเนาะน้องเขาครั้งแรกนะคะพี่น้องกินนะอยากลองว่ารสชาติซองแบบนี้รสชาติจะเป็นยังไงจะเผ็ดไหม
อ่าดูดูกินได้อยู่นะมา
<laughs> น้องเขาบอกว่าน่าจะกินไม่ได้นะอืมเผ็ดจริงๆนะคะพี่น้องซองแบบนี้เส้นมันจะเล็กนิดนึงนะคะพี่น้องซองสีแดงเส้นมันจะใหญ่แต่ว่าเผ็ดกินผักอะไรไหนมันขมกินด้วยไหนกินอืมอืมก็อร่อยนะคะพี่น้องซองแบบนี้ก็มาค่ะพี่น้องกินข้าวซอยโกริยาจำกันเลยเนาะข้าวซอยเผ็ดเลยค่ะลองด้วยจามด้วยจ้าอาหวังไหนนะคะพยายามกินด้วยหวานอยู่ค่ะเผ็ดอยู่แต่ว่ามันบ่เผ็ดตันอันธงสีแดงค่ะเนาะกินได้อ่ะอยากขึ้นรออย่าลาดกล้ามอ่ะกินนี่ก็เพราะกูกินห้องเพื่อก็กินก็กินนี่ก็อยากกินอ่ะ น้องเขาบอกว่าเผ็ดมากนะคะพี่น้อง เขาเห็นคนอื่นเขากินนะพี่น้องเขาคิดว่าเขาก็อยากลองกินดูสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย หน้าเริ่มแดงแล้วนะพี่น้อง ถ้าคนเคยกินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกแล้วมากินมาม่าเผ็ดเกาหลี มันไม่เท่าไหร่แล้วนะคะพี่น้อง เผ็ดไม่ถึงครึ่งนะ ไม่ถึงครึ่ง มาม่าเส้นสีดำนะคะพี่น้อง มันเผ็ดที่สุดในโลก แบบนี้ก็เผ็ดอยู่กำลังอร่อยนะคะ คือว่า
คือ
ปัดนาวสีลำนะ สีดำเพราะแค่นี้ ตอนแรกมนว่าจะหาสีดำช่องสีดำให้เขานะพี่น้องแต่ว่ามันไม่มีพอหลีมันมีแต่สีแดง ตาพวกเขาออกอ่ะ
เออเผ็ดดีว่ะ
กินไม่ไม่อ่ะใช่ยายเปิ้ล พักน้องกัดกัดเลย ก็แบบ เดียว
อืม
น้ำตาวะ
เผ็ดเดียว
น้ำตาไหลแล้วนะครับพี่น้อง อยากกินน้ำกัดหรอ
เย็นแหละ
อมมั่ง อมน้ำมัน เออ น้ำก็เผ็ดยัง เผ็ดหรือว่า น้องพยายามกินอันเผ็ดเนาะ แซ่บมากนะคะพี่น้อง อร่อยจริงๆ รสชาติแบบซองสีนี้ลองไปซื้อมาทานดูนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มนขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ